Do you mind if I sit here? Thank you. Thank you. Thank you. Introduce myself. I am Chatsiri Sakdaanantakul. My nickname is Mit or Ratang. Ratang. Okay. My ไม่ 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 my ดิ I am 26 years old. I'm graduated from Uttaradit Rajabhat University, Faculty of Education, English major. And อะไรอีกดี ต้องบอกชื่อพ่อชื่อแม่เปล่าวะ แนะนำตัวได้แค่นี้เหรอ มึงแนะนำตัวต้องเยอะกว่านี้ไหม กูก็ไม่รู้อะ เออ คือมันต้องเป็นยังไงอะ ตลกไหม เป็นครูอังกฤษแต่แนะนำตัวไม่ได้เหรอ ไม่ใช่ มันได้ดิ แต่กูไม่รู้ว่าต้องแนะนำเรื่องอะไรบ้างไง อะไรวะ โอ้ คิ้วกูก็ยังเป๊ะอยู่นะ <laughs> ทำไมสวยอย่างงี้ สวย สวยจังเลย สวยจังเลยอะหนู ทำไมสวยจังเลยอะหนู หนู หนู สวยจังเลยอะหนู หนู หนู โอเคค่ะ แบบนั้นไม่สวย สวยไม่มากพอค่ะ แบบนี้มันจะสวยกว่า ตอบอะไรไม่ได้ให้ยิ้มไว้ก่อน น้องแบมสอนมา โอเคนะคะ นะคะ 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 โอเคค่ะ เอาแล้วนะคะ นักเรียนทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงคาบเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ คุณครูชื่อว่า My name is Chatsiri Sakdaanantakul. Today I will be your facilitator and I will help you to learn about greeting. Are you ready? Are you ready?
If you are ready, please clap your hand. โอเค คุณครูจะเปิด PowerPoint ให้นัก จะเปิดสื่อให้นักเรียนดูนะคะ สื่อดังต่อไปนี้ นักเรียนกรุณา listen to this song carefully and then try to sing a song again and you and you and you and tell me the meaning of this song, okay? Okay. แล้วก็บอกความหมายคุณครูด้วยนะคะ โอเคนะคะ โอเคค่ะ ดนตรีมา Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. โอเคไหม แล้วก็ฟังไปแล้วใช่ไหมคะหนึ่งรอบ แล้วคุณครูให้หนูทำอะไรอีกเอ่ย คุณครูให้หนูพยายามที่จะร้องเพลงใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวก่อนคุณครู I have some questions. โอเค เอาล่ะ Look at this. ดูไปที่อะไรคะ ดูที่ PowerPoint ที่คุณครูเปิดให้หนูดู โอเคไหม แล้วทีนี้ฟังคำถามครูให้ดีๆนะคะ What words do you hear in this song? คุณได้ยินคำว่าอะไรบ้างเอ่ย นักเรียนได้ยินคำว่าอะไรบ้างคะ ในเพลงเนี้ย โอเคไหมอ่ะ หนูก็ตอบครูไหม I'm fine อย่างนั้น อย่างนี้ โอเค โอเคค่ะ หลังจากนั้นคำถามต่อไปนะคะนักเรียน คุณครูจะถามหนูว่า Who do you see in this picture? ในรูปนี้ค่ะ หนูเห็นใครบ้าง หนูเห็นใครบ้าง And what are they doing? พวกเขากำลังทำอะไรอยู่ พวกเขากำลังทำอะไรอยู่นะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ย ตอบครูมาเป็นภาษาอังกฤษ โอเคไหม หนูก็ตอบว่า อ้าว คุณครูคะ หนูขอตอบได้ไหมคะ ได้ ได้ค่ะ หนูตอบมาเลย หนูจะตอบแล้วนะคะ คือ หนูอยากจะบอกว่า หนูเห็นจิมมี่กับทีน่าค่ะ โอ้ จิมมี่กับทีน่าใช่ไหมคะ อ้าว แล้วพวกเขากำลังทำอะไรอยู่เอ่ย กำลังทำอะไรอยู่เอ่ย What are they doing? โอเค เขากำลังทำอะไรอยู่เอ่ยใช่ไหม หนูตอบว่ายังไงคะ They are saying hello to each other. Oh, well done. เก่งมากๆเลยเยี่ยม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 อ้าว clap your hand. อ้าว ทำไมครูถึงติดอ้าวจังเลย อ้าว เฮ้ย ไม่ใช่นะ โอเค แล้วก็ทีนี้นะคะ คุณครูก็จะมา สรุปให้หนูฟังนะคะว่า ต่อไปนี้ เขาจะพูดว่ายังไงกันบ้าง เขากำลังทำอะไรกันอยู่ โอเค Jimmy and Tina. Jimmy is a boy and Tina is a girl. They are saying hello to each other and they are happy. Are they happy? You see, they are smile, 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 smile. Okay? Smile, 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 smile. โอเค แล้วครูจะ smile smile ทำไมเนาะ พยายามที่จะ smile มากเลย smile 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 ก็เป็นปัญหาที่ยังคงพูดได้ไม่ชัดเจน ทำไมถึงสวยแบบนี้ มีคุณครูภาษาอังกฤษสวยขนาดนี้ทำไงได้เนี่ย อย่าชมสิเขินอ่ะ อ้าว ประเด็นคือจำขั้นตอนยังไม่ได้ไง เดี๋ยวก่อนนะ เอาแล้วก็ทีนี้นะคะ ครูจะให้หนูร้องเพลงค่ะ ร้องเพลงซ้ำอีกประมาณ2ครั้ง แล้วหนูพยายามบอกความหมายของครูมานะคะ โอเคว่าเพลงเนี่ยสวัสดีนะคะคุณครู แล้วก็เนี่ย โอ้ย คิดว่ามีแว่นตา อ้าว สวัสดีค่ะคุณครู ใช่ไหม เขาบอกว่า สวัสดี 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 คุณสบายดีไหม ฉันสบายดี ฉันสบายดี ฉันหวังว่าเธอจะสบายดีด้วยเหมือนกันนะ เขาพูดว่าอย่างนี้ใช่ไหมลูก โอเคนะ แล้วหลังจากนั้นใช่ไหมอ่ะ อันนี้ หลังจากนี้ใช่ไหมคะ ครูจะให้หนูแบ่งกลุ่ม กลุ่มละ five 5 คน หนูอาจจะ กลุ่มละ5คนนะคะ เอ้ยง่วง กลุ่มละ5คนนะคะ โอเค แล้วถ้าหนูสามารถที่จะร้องเพลงให้พร้อมเพรียงกันได้ ทีมไหนร้องเพลงได้พร้อมเพรียงกันที่สุด คุณครูจะให้ทีมนั้นเป็นฝ่ายชนะ โอเคค่ะ ชนะ ชนะไปเลยนะ โอเค อ่ะ ไหนไหนร้องสิ Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. โอเคนะโอ้ทีม A เก่งนี่ทีม A is the winner นะคะ เออ ถูกไหม ถูกไหมมึงไม่ถูกไหม อ้าว ทีม A คือ the winner คุณได้ไปต่อ บวกให้เลย1คะแนนอ้าวอ้าว ต่อไปนี้คุณครูจะเปิด the picture คืออะไรคะ the picture คุณครูจะเปิดภาพให้หนูดู แล้วหลังจากนั้น คุณครูจะอ่านให้หนูฟังก่อนนะว่าคืออะไรบ้าง โอเค คุณครูจะเปิดภาพให้หนูดูปุ๊บ Hi, I'm Jenny. Hi, I'm Jimmy. Hi, I'm Tommy. Nice to meet you. Or what's your name?
คือชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรเอ่ย ชื่ออะไรไม่รู้ ไม่รู้นะ อ่ะหนูฟังก่อนนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะ Hi, I'm Jenny. Hi, I'm Jenny. Hi, I'm Tommy. Hi, I'm Jimmy. What's your name? โอเค What's your name? อ่ะ ก็คือยังไงคะ มันเป็นการทำอะไรกันเนี่ย แสดงความรู้จักกันใช่ไหมอ่ะ แล้วก็ทีเนี้ย ประเด็นของเราอยู่ที่ว่า คุณครูอ่ะจะให้หนูอ่ะ อ่านก่อนค่ะ ให้หนูอ่าน อ่านประโยคเหล่านี้นะ แล้วก็ทีนี้คุณครูจะให้หนู ลองที่จะออกมาคุยข้างนอกว่า เนี่ย ประโยคพวกนี้หนูสามารถพูดได้ไหม เดี๋ยวครูก็จะมาดูกันว่าหนูทำได้ไหม เนี่ย สมมุตินะคะ ว่าครูแยกร่างออกเป็นสองคน โอเคไหมอ่ะ เดี๋ยวก่อน เวลาที่หนูจะพูดนะคะ เวลาที่หนูจะพูดเนี่ย ประโยคใดก็ตามที่มีชื่อของคน หนูก็รู้ใช่ไหม จินนี่ เจมี่ อะไรก็ตาม ก็คือชื่อของคนใช่ไหมคะ ที่เริ่มต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ โอเคไหม อันนั้นคือชื่อเฉพาะของคน ก็คือคนนั้นชื่อจิมมี่ คนนี้ชื่อเจนนี่ อะไรก็ว่าไปนะ แต่ว่าเนี่ย ในการเนี้ย ครูจะให้หนูอ่ะ ครูจะให้หนูอ่ะ พูดโดยใช้ชื่อของตัวเองอ่ะ แทนลงไปในนั้นนะคะ แทนลงไปในประโยคนั้นเลย โอเคไหมอ่ะ ยกตัวอย่างเช่น ครูขออนุญาตแบ่งร่างออกเป็นสองร่างนะคะ โอเค Good morning ไม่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  Hi, I'm Jenny. Hello, I'm Tommy. Hello, I'm Tommy. What's your name? คุณชื่ออะไร เขาถามว่าคุณชื่ออะไร ก็คืออะไรคะ คุณชื่ออะไรใช่ไหม อ่ะ อย่างเงี้ย สมมุติว่า ครูจะบอกว่า สมมุติครูคนแรกชื่อครูมิ้น ครูอีกคนชื่อครูรถถัง โอเคไหมอ่ะ โอเคนะ ตอนนี้ครูเป็นครูมิ้นอยู่นะ Hi Min I am เออไม่ Hi รถถัง เออ Hi, I am Mint. Hi, I am รถถัง Nice to meet you. Nice to meet you too. อะไรแบบนี้เป็นต้น โอเคไหม เออ ให้นักเรียนลองพูดอย่างนี้นะคะ หน้าห้อง เป็นทีมทีมละ 3 คน โอเคไหม ตามประโยคพวกนี้ แต่หนูใช้ชื่อตัวเองในการเอามาแทนนะคะ โอเคไหมโอเคไหมโอเคเนาะ หลังจากนั้นพอผ่านไปปุ๊บ ครูก็จะให้หนูเนี่ย ลองทายสิว่า อ่ะ เดี๋ยวก่อน ครูก็จะเปิด อ่ะ ครูจะเปิดรูปหน้าคนให้ดูนะ หน้าคนรู้จักไหมคะ face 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 แปลว่าใบหน้า โอเค ครูจะเปิดให้หนูดูปุ๊บ อ่ะ หนูดู number one, who is this? คือใครเอ่ย Number one คือใครเอ่ย ไม่รู้นะ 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 อ่ะ number two ใครไม่รู้ อ่ะ หนูก็ลองบอกชื่อมาใช่ไหม โอเค หนูบอกเสร็จแล้วปุ๊บ เอาละ จากนี้ครูก็จะเฉลย อ้าว เฉลย Number one is Jimmy. Number two is Jenny. อะไรแบบนี้นะ แล้วก็ ครูจะลองถามหนูอีกทีว่าคนนี้ คนนี้ คนนี้คือใคร โอเคไหม